ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมาบ้าน แม่ลำไยนะคะ มาบ้านยายแม่น้องน้ำอุ่นนะคะ ได้ยินว่าน้ำอุ่นบอกเลขสามตัว ก็เลยสิมาตามเป็นโค้งสุดท้ายนะคะเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งก่อนว่าเพิ่นขายหยังมื้อนี้ อ๋อมีปลาส้มนะคะ ต้มเทียนแล้วก็กล้วย กล้วยกะหวีละสิบบาทคือเก่าพี่น้องเอ้ยขายถือคัก นะคะแล้วก็กล้วยทอดนะคะ นี่กล้วยฉาบ กล้วยฉาบกระทุงละสิบบาทนะคะ นะคะสิไปถามคุณแม่ลำไยนะคะ ว่าน้องน้ำอุ่นให้เลขตัวใดกับพอดาวนะคะ ว่าน้องน้ำอุ่นให้เลขสามตัวเป็นตัวใดนะคะ คลิปก้อนนั้นนนทิยามาถ่ายทำเป็นแปดหาล่างนะคะ เป็นแปดหาแต่ว่างวดนี้มือนี่ได้ยินเพิ่นว่าบอกสามตัวน้ำนะคะสิเขาไปฟังน้ำกันเลยค่ะ ว่าเป็นตัวใดนะคะ เขามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องแหน่เด้อค่ะเด้อไปน้ำกันเลยค่ะ สิซื้อแบบว่ายังจังใดได้เลขแล้วตีจังว่า
ได้แล้วแห่ง บ่ทันได้บอกคน
ไม่บ่
ให้มันฮอดจ่อๆมือก็นึงสิบอกคน
เอาสิเจ้าจำใดมื้อนี้วันที่เท่าใดวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วแหม่
เออ ฮอดมือ
สิเจ้าซ้ำใดอีก
ฮอดมือวันที่หนึ่งยังสิบอกเป๊ะๆเลย
ไป วันที่หนึ่งสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ทั้งใดยังพอ บ่บอกลูกบอกหลานสิไปบอกไป
ที่หนึ่งสิบอก
เออน้องน้ำอุ่นมันให้ดูๆมันเป็นหยังก่อ ไปฉีดวัคซีนบ่
ฉีดวัคซีนเมื่อวานนี่สองเข็มหมด้แล้ว
บอกโอ จำพ่อเขาบ่ดีใจเนาะเขามีแต่ให้
ฉีดวัคซีนสองเข็ม
อืม แม่ยายไปใส่ก่อ
ไปเอาไปตอง
โอ้แม่ยายไปเอาตอง
เอาตองมาห่อข้าวต้มผัด
นะคะส่วนมากเขาก็อยู่กับตาเขานะคะน้องน้ำอุ่นอยู่กับตาอยู่กับอยู่กับพ่อใหญ่ดาวนะคะ
เอ้า
เพราะว่าแม่ยายเพิ่นก็
เอาเอาทางนี้ทางนี้
บางที่เพิ่นก็ไปขายกล้วยทอดนะคะ บางที่เพิ่นก็ไปเอาตองไม่เฮ็ดไม่เฮ็ดข้าวต้มพัดข้าวต้ม
อืมอืม
มัดนะคะ
เออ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 
หายอีกแล้วหายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มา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 แล้วมาแล้ว อ้วนมาแต่ เลขตัว คิดว่า
ตามมันยายดาวได้คุกคีกับน้องน้ำอุ่นอยู่จังซี้น้องน้ำอุ่นบอกบ่
เป็น เลขก็สิเป็นเลขตัวเดียวกันซ้ำเด้ครับเลขน้องน้ำอุ่นแต่ว่า พ่อใหญ่นี่ฝัน ติดต่อกันมา สี่ห้าหกคืน
บ่
บ่ว่าอย่ามาญาติน้องให้น้องเล่นให้น้องเล่น เออ
อืม
เราไปเรื่องกันตา ฝันไปใส่มันก็ เกี่ยวมาตั้งแต่เลขตัว ตัวเลขตัวน้องน้ำอุ่นได้นี่แหละ
อ่า ถามอีหลีก่อนยายดาวคุกคีกับน้องน้ำอุ่นน้องน้ำอุ่นบอกเลขสองตัวถึงสามตัว มื้อหนูมาสัมภาษณ์ยายดาวไปหน้ายายดาวบ่อยู่แหม
มันบ่ บอกอหย่างละแปดหาดครับอหย่างกับกับสามอันเข้าแปดสิ สามแปดเก้า
สามแปดเก้ามียายว่าวังหันน่ะ
เออ เออเออ
วังสิแปลตอง
เออ
บ่สรุปแล้วมันบอกอีกติสามตัว
บอกอีกตัว
สามแปดเก้า
อืม
มันยางไปยางมาติเฮ็ดจังใด
เออเพิ่นก็สิบอกของเพิ่นเองนั่นนะ
อ๋อเพิ่นเว้าเองหั่นบ่
เออ
แต่ว่ามื้อนั้นหนูมาสัมภาษณ์แม่ยายว่ามีแต่แปดห้าเนาะ
เออ
แต่ว่าพ่อใหญ่ดาวอยู่กับหลานหลายกว่าแม่ยายเนาะแม่ยายขายของ เฮ็ดของขายบ่ค่อยได้เลี้ยงหลานพอพ่อใหญ่ดาวเนาะ อ๋อ
อืมรถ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 
เขาบอกสามแปดเก้าบ่
เออรถรถเออรถรถรถเอาเบิ่งกู
มื้อนั้นมาสัมภาษณ์ได้แต่แปดห้าอ๋อสรุปแล้วงวดนี้บอกข้างบนบอกทั้งสามตัวทั้งสองตัวคือเก่ามันบ่
เออบอกทั้งสองตัวสามตัวคือก็
อืมสามแปดเก้ากับ
เออ
กับแปดห้า
เออ
เอาคือมีแปดหลายแต่น้อมันน่ะเนาะ
ได้ตัวเดียวกันครับพอใหญ่เลยล่ะ
บ่เอาพ่อใหญ่ดาวกับฟันติพ่อใหญ่ดาวฟันวางใดเว้าฟังนำแหน่
โอ้ฝันหลายฝันหลายฝันยาว
อืมบ่เอายาวเอาหน่อยๆเอาตัวเลขเอาแต่เนื้อเนื้อบ่เอาน้ำ
แต่ว่าสรุป <laughs> เออ ฝันหลายฝันเป็นปัญหามันตีออกมามัน
ตีออกมาเป็นตัวใด
เป็นนี่ละเป็นอันแปดเก้าเก้าแปดนี่ละ
บ่อ๋อ
อ่า มันเป็นปัญหา
อ๋อแต่ว่าเขาอยู่กับยายดาวยายดาวได้ยินทั้งสามตัวสองตัว
เออ
เขาย่างไปย่างมาเขาเว้าเองมันบ่ยายดาวบ่ได้ถามมันบ่
แต่ว่าตัว ตัวกันคือเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดมาแต่ไส
มันอยู่ใกล้กันกับเก้าแปด
อ๋อ
สุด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  สุดได้เก้าหนึ่งน่ะมันก็ออกเก้าศูนย์นั่นมา
อืมอืม
บัดนี้ไอ้นางนี่มาบอกเจ็ดสามมันก็มาออกเจ็ดสองมันก็ลดลงแต้มเลยสินะ
อืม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 
บัดนี้เขาได้เก้าแปดมันก็สิมาออกเก้าเจ็ดที่ก็เป็นได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ แต่ว่าโตเขาบอกจริงๆเขาบอกสามสามแปดเก้า
เออ
กับแปดห้าแม่นบ่
เออ
ถ้าหนูจำบ่ผิดมื้อนั้นหนูมาสัมภาษณ์ยายๆว่าแปดห้า
สลับกันเอา สลับกันเอา
บอกแปดห้าตัวเดียวแต่ว่าบัดมื้อนี้ว่าได้ยินอีกว่าสามแปดเก้าว่าซั่น
อืม เออ
อืม
ฝันเห็นบ้านป้ากุง
บ่
บ้านป้ากุงมันก็แปดเก้า เออ
<laughs> ฝันจั่งซั้นก็ตีเป็นเลขติเจ้าก็ได้
เออที่เป็นเลขแปดเก้าเลยแต่ฝันไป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 บ้านป้ากุง อันนี้
แต่ว่าหลานนี่บ่ได้ถามหยังไปหยังมาเว้าเองแม่นบ่
เออ ไปมาเว้าเองของแก
อ๋อเพิ่นมาขายของพี่น้องเอ้ยมานี่เพิ่น
นั่นน่ะเสี้ยนเหล็กเสี้ยนเหล็กเขาเจ้า
เพิ่นเอาเลขน้องน้ำอุ่นสองแปดแปดกับเจ็ดสามเขาบอกเขาบอกทั้งสามตัวสองตัวเนาะเขาบอกสองแปดแปดกับเจ็ดสามเพิ่นเอาไปเลี้ยงใส่กันเพิ่นว่าเขาทั้งบนทั้งล่างหนูก็งงคือกันว่าอ้าว <laughs>
เสี้ยนเหล็กเขาเฮ็ดได้เขาเฮ็ดเขาจับใส่กัน
อ๋อจับใส่กัน
เออเขาสิจับใส่กันเขาเล่นเลขซุมนั้นเขาเอิ้นเสี้ยนเลข
บ่แต่อั่นแต่งวดนี้น้องน้ำอุ่นบอก สามแปดเก้ากับแปดห้ามันบ่ยายดาว
เออ
เขาเจ้าก็สิบ่จับใส่กันคือเก่าติมัน <laughs>
แล้วแต่แล้วแต่ที่เออ
แล้วแต่ผู้สิจับใส่แมันบ่
เอ อดวงอยู่กับที่ดวงนำนี่เด้
แต่ว่าก็ต้องซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
เอออยู่ที่ดวงนำ
แต่ว่ามื้อมื้อนี้บ่บอกมันบ่ไปฉีดวัคซีนมาบ่เว้าเลย
ครับครับ บ่อารมณ์บ่ดี อารมณ์บ่ดี
บอกแต่มื้อวานนี่มันบ่อันสามแปดเก้านี่
เออ การ
อืมเขาเจ็บแขนนะคะ ไปฉีดวัคซีนมาสองแขนเลยมันบ่
เออสิมาดิ้งสอนแขนเลย
หาย
เจ็บเจ
เฮ้ย อีหลาเจ็บบ่ลูกอีหลาไปฉีดวัคซีนมาเจ็บแขน
็บ เจ็บ เออจ้าจ้า
เออเขาอารมณ์บ่ดีนะคะ เขาไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานเนี่ยนะคะ
จ้า จ้า จ้า
แต่ว่าสิคันสิบอกนี่บอกเองเพราะยายดาวบ่ได้ถามมันบ่ค่ะ
เออบอกเอง
เอาเลขสามตัวนี่ก็บอกเองบ่ได้ถาม
ว่าได้ถาม
แม่ยายว่าก็เพิ่งได้ยินมื้อเช้านี่แหละว่าแปดสามแปดเก้าว่าซั่นยายดาวว่าสามแปดเก้าแต่ว่ามื้อแปดห้าแม่ยายก็ได้ยินอยู่ว่าแปดห้าเนาะ อ้ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยปัญหาเสียงค่ะ สต็อปไปก็มันห่วงพ่อใหญ่ <laughs> เขาเจ้า
อ่าบ่หยังเพราะว่านั่นก็จะขึ้นมาเชียร์นำกัน
อืมอยากมาเฟียนำกัน เขาอารมณ์บ่ค่อยดีปานใดไปฉีดวัคซีนมาเจ็บสองแขนเลย เพื่อนน่ะ
มื้อหนึ่ง
สวยๆ
มื้อหนึ่งฝันว่าไปหนองกรุงศรี
เออ
บัดขากลับมาว่ามาบ้านหนองโน สายล่ะเด
อัน้อันสรุปแล้วเขาบอก เขาบอกตัวใดก่อนยายดาวเอาสิปิดคลิปแล้ว
แปดห้าครับอันสาม เก้าแปดเด้
สามเมื่อหันจะว่าสามแปดเก้าเนาะ สามแปดเก้าได้แล้วหัน
เออ
อ้าวก็สรุปแล้ว
แปดห้าครับ สามแปดเก้าเด้
อ๋อสามแปดเก้ากับแปดห้าแม่นบ่
เออเออ เออ
มีเท่านี้แม่นบ่บ่มีอีกแม่นบ่
เออว่านี่แหละ
โค้งสุดท้ายแล้วเด้นี่บ่มาตามอีกเด้มันนี่
อ่า
สรุปแล้วบอกเลขหาโตคือเก่า บอกสามแปดเก้ากับแปดห้าแม่นบ่
อ่า อ่า
อ๋อ
<laughs>
ห้ามันก็นั่นก็ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะงวดที่ผ่านมาบอกสองแปดแปดกับเจ็ดสามบัดออกเจ็ดสองนะคะผู้ลังคนเอาเลขหาโตสองแปดแปดกับเจ็ดสามไปเรียงกันเขาจะว่าเขาทั้งบนทั้งล่างพอนะ
อ่า
<laughs> อันนี้แล้วแต่เพิ่นสิเรียงเนาะแต่ว่างวดนี้น้องเขาก็บอกแล้วนะคะ
อ่า
สามแปดเก้ากับแปดห้านะคะ นะคะ ตามโค้งสุดท้ายแล้วเด้อ นะเขาอารมณ์บ่ดีเขาบ่สำบายนะคะ
อืม
เว้าตามภาษาเด็กน้อยนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะเด้อเอา
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
เอาแท้ๆน้องน้ำอุ่นบอกตัวใดก็เลขสามตัว
เอา สามแปดเก้านี่
อ๋อสาม
สามแปดเก้า
กับแปดหามันบ่
ก็แปดห้า
อ๋อสามแปดเก้ากับแปดหา
ซ้ำนี้แล้ว สามแปดเก้าก็แปดห้า
โค้งสุดท้ายแล้วได้บ่มาตามอีกได้บ่เนี่ย
แต่นั่นสามแปดเก้าเขาก็ได้ยินนำกันเนาะถ้าประเด็ฟังค่ะค่ะถ้าแปดห้าเนี่ยได้ยินชัด
อืม อืมสามแปดเก้ากับแปดหานะคะขอบ มิ่นก็สิสรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้ โค้งสุดท้าย เลขของน้องน้ำอุ่นนะคะน้องน้ำอุ่นที่นนทิยามาตามคลิปแรกเขาก็ให้แปดหานะคะพอคลิปนี้เขาก็มาบอกสามโตเป็นสามแปดเก้านะคะ นนทิยาก็สิสรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้เลขน้องน้ำอุ่น งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่นะคะ เขาให้สามแปดเก้ากับแปดห้า จะเป็นตัวเลขโชคลาภจะเป็นหรือบ่เป็นใช่หรือบ่ใช่ก็บ่มีผู้ใดรู้เด้อค่ะเด้อนนทิยานี่เป็นแค่สื่อกลางเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดตัวเลขทุกตัวก็มี สิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะคะนนทิยา ทายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชมนำกันเป็นแค่แนวทางนะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบก็จดไว้ เปรียบเทียบหลายๆสำนักนะคะ นะคะ เลขน้องน้ำอุ่นก็มีสามแปดเก้ากับแปดห้านะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ